เมาฉ่ำยำบันเทิง ช็อกหนักไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็นเรื่องจริง เมื่อทุกอย่างออกมาเฉลยแล้วว่า พิธีกรชื่อดังขอเมียมีโลก2ใบไม่ใช่หนุ่มกรรชัย แต่เป็นพีเคต่างหาก ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังในคลิปนี้กันเลยค่ะ กลายเป็นเรื่องราวสุดช็อกไปทางโลกโซเชียลสดสดร้อนๆเมื่อวานนี้เองค่ะ เมื่อเพจอรรถรสเปิดประเด็นแซบถึงพิธีกรชายชื่อดังขอเมียมีโลก2ใบว่าเมืองเรื่องนี้แซบพิธีกรชายรายการดังขอเมียตรงๆว่าอยากมีโลก2ใบ ก็แล้วไงฉันเลี้ยงทั้งเธอและเขาได้ เมียเศร้ารับไม่ได้ทำเอานักสืบโซเชียลแห่ฟันธงกันแบบรัวๆว่า พิธีกรชื่อดังขอเมียมีโลก2ใบจะใช่หนุ่มกรรชัยหรือเปล่าทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับเข้ามาคอมเมนต์หลังตัวเองถูกโยงมีโลก2ใบว่ากลืนน้ำลายเอื้อก จนเพจอรรถรสรีบออกมาโต้กลับแทนพี่หนุ่มเลยว่าหนูตัดชื่อพ่อออกแล้วนะ แต่พวกนี้มันยังคิดว่าเป็นพ่อ ขณะที่อีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุ่นน้อยก็ออกมาบอกใบ้เพิ่มถึงพิธีกรดังขอเมียมีโลก2ใบอีกว่ามึงไม่เกี่ยวกับพ่อหนุ่มกูตัดทิ้งได้เลย พิธีกรรายการดังฝั่งอโศก ชื่อภาษาอังกฤษ2ตัว ขอเมียนางแบบชื่อน่ากินมีโลกอีกใบ ใครเตือนก็ไม่ฟังจะมีให้ได้เลยทำเอานักสืบโซเชียลรีบตัด choice หนุ่มกรรชัยทันที และรีบหันเหไปที่พิธีกรชื่อดัง พีเค หรือเปล่า เพราะว่าหนุ่ม พีเค ก็มีชื่อภาษาอังกฤษ2ตัว แถมมีเมียนางแบบสาวชื่อน่ากินไว้โยเกิร์ต เหมือนกับที่เพจอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุนน้อยบอกใบแบบเป๊ะเวอร์เลย แล้วจากนั้นไม่นานเพจอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุนน้อยก็ออกมาเฉลยว่าพิธีกรขอเมียมีโลก2ใบคือ พีเค จริงๆ ส่วนคนที่ พีเค ขอมีโลกใบที่2ก็เป็นนางแบบชาวต่างชาติจ้า แต่ที่พีคในพีคยิ่งกว่านั้นนะคะ เพราะว่าดีเจมะตูมซึ่งเป็นน้องคนสนิทของ พีเค แล้วก็โยเกิร์ตออกมา confirm อีกเสียงว่าพิธีกรดังขอเมียมีโลก2ใบ คือ พีเค ปิยวัฒน์จริงค่ะ โดยดีเจมะตูมก็เปิดใจผ่านรายการแฉข่าวเช้าว่า จากที่เพจอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุนน้อยบอกมีมูลความจริง ซึ่งในฐานะที่มะตูมเป็นน้องก็ไม่โกหก และยอมรับว่าพี่ๆทั้งสองคนมีปัญหาจริงๆ จากที่มะตูมได้รู้และได้พูดคุยสอบถามเบื้องต้น ก่อนที่มะตูมจะเล่าข่าวคนใกล้ตัว ตูมได้โทรไป check up ก่อน และตูมก็ได้พูดตามข่าวไม่มีการพูดอะไรเพิ่มเติมไป แต่อยากจะ save ความรู้สึกฝั่งเขาให้มากที่สุด เพราะมะตูมก็ลำบากใจมาก เป็นคนใกล้ตัวและพิธีกรร่วมรายการแฉที่เจอกันทุกเช้า โดยพี่พีเคและพี่โยเกิร์ตแนวโน้มของคู่นี้ไปในทางที่น่าจะจบกันลง แต่ด้วยดีหรือไม่ดีไม่ทราบต้องให้ทั้งคู่ออกมาตอบเองจะดีกว่า แต่น่าจะไปสู่ในส่วนของการแยกทางกัน confirm มาแล้ว ส่วนเรื่องส่วนตัวหรือความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยากันแล้วเป็นเรื่องเซนซิทีฟเขาจะไปต่อหรือแยกทางอยากให้เขาพูด แต่ที่มะตูมได้ฟังมาคือไปในทิศทางว่าแยกกันและมีการออกมาเคลียร์รวมถึงตอบข้อสงสัยของสังคมในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งก็มีข่าวลือนะคะออกมาว่า พีเค จะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวทั้งหมดนะคะในรายการคุยแซบโชว์ของวันนี้ค่ะ เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆเรียกว่าลูกเพจข่าวสดนะคะก็รอติดตามได้เลยค่ะถ้า พีเค ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อไหร่ข่าวสดก็จะรีบรายงานให้ทุกคนฟังอย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางครับ